สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้ช่อง DoubleW Channel ของเราก็ยังอยู่ที่หัวหินนะคะ จากคลิปที่แล้วนะคะ เราอยู่ที่แวนหัวหินรีสอร์ท แล้วเราก็ย้ายโรงแรมมาที่โรงแรมนี้เลยค่ะ Seamira House Hua Hin มาถึงนะคะ นั่งรอไม่นานนะคะ แล้วก็เช็คอินเรียบร้อยค่ะ ถ้าใครมาถึงแล้วนะคะ ยังมีร้านคาเฟ่ให้นั่งรอแบบชิลๆด้วย และเรามาช่วงปีใหม่นะคะ ทาง Seamira House เนี่ยก็มีของขวัญปีใหม่มอบให้เราด้วยค่ะ ในส่วนนี้ก็จะเป็นสระว่ายน้ำนะคะ จะถือว่าเป็น signature ของที่นี่เลยก็ได้สระว่ายน้ำจะมีลักษณะยาวไปแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตึกตกแต่งค่อนข้างทันสมัยค่ะ ถึงห้องพักเป็นที่เรียบร้อยนะคะ โรงแรมนี้นะคะก็จะตกแต่งออกจะเป็นแนวคอนโดนะคะ มีอุปกรณ์ให้ครบครันแบบนี้เลยค่ะ และทุกครั้งเวลาที่เราจะดูห้องพักหรือว่าโรงแรมต่างๆนะคะ เราก็ต้องหาข้อมูล และที่นี่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่ชอบสไตล์การตกแต่งของโรงแรมนะคะทำให้คนนี้ค่ะอยากมา นอกจากจะมีสระว่ายน้ำที่ยาวแล้วนะคะ ก็ยังมีห้องทำกิจกรรมต่างๆ แล้วก็สนามเด็กเล่นแบบนี้ด้วยค่ะ ในส่วนของอาหารเช้านะคะ ก็จะมีเบรคฟาสต์เหมือนตามโรงแรมทั่วไปนะคะ แต่สิ่งที่ดิฉันชอบนะคะก็คือในส่วนของอาหารไทย วันนี้มีเป็นแกงส้มปลากระพงนะคะ บอกเลยว่าอร่อยมาก ความน่ารักของโรงแรมนี้ยังไม่หมดนะคะ ขากลับก็ยังได้ขนมติดไม้ติดมือมาด้วยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ทุกคนสามารถดูภาพเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook DoubleWaroundtheWorld และฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง YouTube DoubleWChannel ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ